ทุกคนดูคลิปนี้ให้จบนะท้ายคลิปมีของมาแจกด้วยช่วยด้วยมันเอาแขนกูไปแล้ว ตายหมดละแกหนีฉันไม่พ้นหรอกโอ้ยบทกูมีแค่นี้ ไปไปไปเข้าควบคุมสถานการณ์
เตรียมตัวตายหากันให้หมดลำแสงพิฆาตดวงตา ทิกแท็กโท
ไม่โดนอ่ะเออแย่แล้ว
มีอะไรอยากจะสั่งเสียก่อนตายไหม
จ้ะอืมอ่ะเอาไป
ลำแสงพิฆาตดวงตา
โอ้ สว่างมากเลยแต่ว่ามันมีตาแกพิฆาตเรา
ตา
กูไม่มีตาเว้ย
ใครปิดไฟวะอ๋อกูรู้แล้ว
พวกโถส้วมเน่าๆพวกนี้นี่มันน่ารำคาญจริงๆ
ใครวะ มองไม่เห็น
กระจอกสิ้นดี นายเป็นไงบ้าง
แค่นี้ชิวๆขอบคุณนะ
กองกำลังเสริมมาแล้ว
แป้งโยคีนรัศมีวงกลม
เออโอเคเลย
ใช้ได้ใช้ดีถ้าร่างกายสบายกายทาแป้งโยคีนรัศมีวงกลม
โย่สวัสดีครับทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลย วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญมาบอกทุกคนแหละเออเออแป๊บแป๊บนะขอขอถอยหน่อยมันสูงไป
แตก
โอเคโอเคเข้าเรื่องเข้าเรื่องคือว่าตอนเนี้ยช่องของผมได้เดินทางมาถึงหนึ่งแสน subscribe แล้ว ซึ่งผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนผมตลอดมานะครับผมฉะนั้นผมก็จะทำคลิป Q&A ฉลองหนึ่งแสน subscribe อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็ครั้งนี้ผมจะเปิดหน้าแล้วด้วยเย้ และยังไม่หมดแค่นั้นผมยังมีของมาแจกให้ทุกคนอีกสิบกว่ารายการนะครับผมสามารถร่วมกิจกรรมได้ง่ายๆเลยแค่ทำการเปิดช่องผมขึ้นมาทาง iPad หรือทีวีหรือโทรศัพท์ได้หมดเลยนะครับและยืนถ่ายรูปข้างๆจะโพสท่ายังไงก็ได้เลยยิ่งถ้ามีความ create เท่าไหร่ก็ยิ่งมีสิทธิ์ได้รางวัลมากเท่านั้นนะครับผม แล้วพอถ่ายรูปเสร็จแล้วก็สามารถส่งรูปมันได้ทาง ไอ จี เต้เต้ทาโคโร่เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามใน ไอ จี ด้วยล่ะเพราะว่าในอนาคตจะมีกิจกรรมดีๆมาให้ทุกคนเล่นอีกพองั้นเจอกันอาทิตย์หน้านะทุกคน คลิปจบแล้ว